หนึ่ง
เอากดไลค์
โอเค
นั่นแหละดอกนั้นนะเก็บได้
อันนี้พร้อมเก็บเลยใช่ไหมครับ
เก็บเลยนะ เก็บดอกที่พี่โจ
อานุโบกุ
เออเดี๋ยวถือสักสองสามดอกแล้วก็ถ่ายรูป
มันก็ไม่ได้บ่งบอก เพราะว่าบางทีมันเน่าอยู่ข้างล่างแล้ว
ถึงที่จุดเดิมนี่มันจะออกอีก
อันนี้ที่ทางก่อนได้ตรงนั้นแต่ว่านี่ตรงไหนแล้วอ่ะ มันมีอยู่กระจุก
ร่างแหครับเห็ดร่างแหเห็ดร่างแหหรือ
ที่เป็นร่มนั่นเหรอ
อันนี้ยัง ขอให้เกล่าววิธีการทำตรงนี้นะพี่นะให้อธิบาย
อ๋อฉันนะ
เอาหยกเลยใช่ไหม
เปิดได้เลยใช่ไหม
หยก
เลย
ว่าเห็ด
แบบนี้มันจะขึ้นดีว่า มา
นี้โครงการนี้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กำลังเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในโครง
เวลาขูดก็พยายามทำเป็นถุงละ1 ขีดนะคะ แล้วก็เอามาบด อัดแคปซูลแล้วก็ ประมาณ 4-5 ดอก เราก็จะได้เจลเห็ดประมาณ1ต้นนะคะ
เราขอกัน
อะไรสุดก็คือลำต้น ไม่ใช่ นะคะ
นี่เกิดไปทางยิมก้าวที่กลางบ้านมาเลย
แล้วแต่ถนัดอ่ะจัดใหม่เอากัน
หัวเชี่ยวชาญ ครับในส่วนของจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ได้ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ได้ดำเนิน โครงการ กระบี่โมเดลนะครับ โดยเฉพาะ ที่อำเภอลำทับนะครับ เกษตรกร ทั้ง3อำเภอก็ได้มาเรียนรู้นะครับ มาฝึก ปฏิบัติจริงนะครับ ฝึกการเพาะเห็ด อย่างง่ายนะครับ โดยเฉพาะในวัสดุเพาะในตะกร้าเพาะนะครับ และก็ในโรงเรือน รูปแบบอย่างง่ายนะครับ ราคาขายนี่จะตกกิโลกรัมละ 1,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะ มาเสริมรายได้ เพิ่มอาชีพให้เกษตรกรเป็นอย่างดี